และในช่วงเวลานี้ของทุกๆปี มันจะเป็นช่วงที่สัตว์ประหลาดตัวนี้มันออกอาละวาดบ้างก็ว่ามันออกมาหากิน แต่กูว่าไม่ใช่กูว่าแม่งออกมาซี่กัน
เงียนเว้ยเงียนเงียนจริงๆ
เจ้าตัวที่พวกมึงเห็นอยู่ในตอนนี้ มันมีชื่อว่ากั้งหางแดง สัตว์ในตระกูลกุ้งที่ค่อนข้างจะหายากเป็นอย่างยิ่ง ไม่ค่อยจะมีใครได้พบเจอมันในช่วงเวลาปกติ แต่อยู่ๆพอมึงอยากจะออกมามึงก็ออกมาให้จับกันอย่างไม่หวาดไม่ไหว มันก็เลยเป็นโชคดีของชาวบ้านที่ได้แดกวัตถุดิบชั้นเลิศได้มาเดินตักกันแบบฟรีๆไม่ต้องเสียแม้แต่แดงเดียว และเวลาได้มาแล้วพวกมึงก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่มาคลุกแป้งบางๆตั้งน้ำมันให้ร้อนทอดให้กรอบก็เพียงพอแล้ว
ได้มาแล้วนะครับกั้งหางแดงนะฮะที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะเฮ้ยมันเหมือนกุ้งนะจริงๆแล้วแม่งเหมือนกุ้งมีกล้ามเหมือนกับ lobster ตัวเล็กอะนะ
กรอบอะไรขนาดนั้นนะ
กรอบจัด
กับกรุบกับ
<laughs> เหมือนเนี่ยปูกระตอยอะคือคล้ายๆอย่างนั้น อ๋อมาซื้อเบียร์เลยจะซื้อเบียร์ตอนนี้ โคตรดีอะสำหรับใครที่อยากลองกินนะครับก็ไปหาแดกกันเองนะครับร้านที่ร้านไม่มีขายนะครับผมก็ไปหาซื้อมาเหมือนกันนะครับ